สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเขียนโปรแกรมนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบสอง บทเรียนแล้วนะครับ เราจะได้เกียรติบัตรนะครับ code dot org นะครับ เป็นเว็บไซต์สำหรับเขียนโปรแกรมนะครับ ฝึกทักษะนะครับ กระบวนการคิด ถ้าเรียนมีทักษะกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ มีลำดับขั้นตอนนะครับ ซึ่งโปรแกรมเมอร์นะครับ เรียกว่าอัลกอริทึมนะครับ ซึ่งนักเรียนเนี่ยจะนำไปใช้ในการแก้ปัญหาได้อย่างดีนะ อันนี้นะครับก็จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์นะครับ code dot org นะครับ จะมีให้เราเลือกนะครับภาษานะครับ วันนี้นะครับเราจะใช้ภาษาเป็นภาษาไทยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาเข้าสู่ระบบนะครับ โดยใช้อีเมลของโรงเรียนนะครับ นักเรียนสามารถใช้โทรศัพท์มือถือแล็ปท็อป แท็บเล็ต สามารถใช้ได้นะครับ ไปที่เข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็สีแดงนะครับดำเนินการต่อด้วยบัญชีของ Google นะครับ ซึ่งเราจะใช้เมลของโรงเรียนนะครับ ถ้านักเรียนยังไม่กรอกนะครับ ยังไม่มีอีเมลนะครับ ให้กดไปที่ใช้บัญชีอื่นนะครับ ใส่อีเมลเราลงไปนะครับ อีเมลโรงเรียนนะครับ กดถัดไปครับ ใส่รหัสผ่านครับ กรณีนักเรียนสร้างบัญชีใหม่นะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับนะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นนะครับสำหรับนักเรียนที่เพิ่งสร้างบัญชีนะครับ ประเภทนะครับ ให้เลือกเป็นนักเรียนนะครับ ชื่อสกุลไม่ต้องแก้นะครับ อายุนะครับ สิบเจ็ด สิบเจ็ด ปีนะครับ เพศนะครับ แล้วกดไปที่บัญชีผู้ใช้ของฉันนะครับ กด get ครับทีนี้นะครับก็จะมีหน้าขึ้นมานะครับ ให้เรียนเลื่อนลงสุดนะครับ ย้ำนะครับว่าต้องเป็นภาษาไทยนะครับ ให้เรียนนะครับใส่ส่วนของรหัสนะครับสำหรับจอยนะครับ รหัสนะครับ หาได้จากไหนนะครับ หาได้จากครูนะครับ จะส่งให้นะครับที่กลุ่มนะครับ ถ้าเรียนใส่รหัสเรียบร้อยนะครับ กดจอยนะครับ จากนั้นนะครับ ให้นักเรียนนะครับไปที่รายการหลักสูตรนะครับ รายการหลักสูตรนะครับ เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนมาตรงพื้นฐานด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับ จะมีคอร์สอยู่สี่คอร์สนะครับ คอร์สที่หนึ่งสำหรับอายุ สี่ถึงหก ปีนะครับ คอร์สที่สอง หก ปีนะครับ คอร์สที่สาม แปดถึงสิบแปด ปีนะครับ คอร์สที่สี่นะครับ สิบถึงสิบแปด ปีนะครับ เราจะเลือกเรียนคอร์สที่สี่ให้กดไปที่คอร์สที่สี่นะครับ คอร์สที่สี่นะครับ อ่านะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับเราก็มาตรวจสอบนะครับเราจะมีบทเรียนอยู่นะครับมีทั้งหมดยี่สิบสองบทเรียนนะครับ ซึ่ง เราต้องผ่าน ยี่สิบสองบทเรียนนะครับถ้าเราผ่าน ทั้งหมดยี่สิบสองบทเรียนแล้วนะครับเราจะได้เกียรติบัตรนะครับ ผ่านครบนะครับเป็นสีเขียวนะครับถ้าผ่านนะครับเสร็จแล้วนะครับแต่เป็นสีเขียวอ่อนแสดงว่านักเรียนใช้บล็อกนะครับ ในการเขียน code นะครับเยอะเกินไปนะครับจะเป็นสีเขียวอ่อนถ้าผ่านจะเป็นสีเขียวนะครับ ให้จำตรงนี้นะครับ นักเรียนก็จะได้เกียรติบัตรนะครับ เกียรติบัตรนี้เกียรติบัตรนะครับจะออก นะครับจาก เว็บ code.org นะครับ เอามาดูนะครับบทที่หนึ่งนะครับบทที่หนึ่งนะครับ บทที่หนึ่งนะครับ กิจกรรมถอดปลั๊กนะครับ กูทำไปแล้วนะครับ จะเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวนี่ครับสังเกตบทที่สองนะครับสีเขียวคือผ่านแล้วนะครับสี ขาวๆเนี่ยครับยังไม่ทำนะครับ มาดูกิจกรรมแรกครับบทที่หนึ่งนะครับกิจกรรมถอดปลั๊กนะครับ ก็จะมีคลิปนะครับให้นักเรียนดูนะครับ หนึ่งนาทีนะครับ อ้าวครูขอข้ามไปเลยนะครับเป็นคลิปอธิบายนะครับ นักเรียนดูเสร็จแล้วนะครับนักเรียนก็กดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปต่อ ด่านต่อไปนะครับกดนะครับ ทีนี้นะครับ จะขึ้นว่าบทที่สองครับ เขาวงกตและผึ้งนะครับอันนี้คือบทที่สองแล้วนะครับบทที่หนึ่งนะครับเป็นการดูคลิป นักเรียนผ่านแล้วนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ Angry Bird นะครับตัวสีแดงนะครับ เขาจะขึ้นข้อความว่าอยู่ห่างห่างระเบิดไว้นะครับกดตกลงนะครับ อธิบายนะครับ ส่วนอันนี้คือหน้าตานะครับ ของการเขียน code นะครับการเขียน code ลักษณะนี้นะครับ เขาเรียกว่าเขียนแบบเป็นบล็อกนะครับจะช่วยให้นักเรียนเนี่ย เขียนได้ง่ายขึ้นนะครับเข้าใจง่ายนะครับเป็นการฝึกกระบวนการคิดนะครับเป็นลำดับขั้นตอนนะครับหรือภาษาโปรแกรมเมอร์เรียกว่าอัลกอริทึมนะครับ จะช่วยให้นักเรียนนะครับ แก้ไขปัญหาได้นะครับ ถ้านักเรียนมีกระบวนการคิดเป็นลำดับขั้นตอนนะครับ มาดูด่านที่หนึ่งครับ บทที่สองนะครับเขาวงกตและผึ้งนะครับด่านที่หนึ่งนะครับ จะอันนี้สีเขียวก็คือครูเคยทำไปแล้วนะครับ ของเรียนเป็นสีขาวนะครับสำหรับคน ทำครั้งแรกนะครับ ซ้ายมือนะครับ จะเป็นแผนที่นะครับหรือแมปนะครับ ลักษณะในการเล่นนะครับก็คือนะครับ ให้นกนะครับ สีแดงนะครับแล้วก็หมูไอ้สีเขียวคือหมูนะครับ กล่องนี่คือระเบิดนะครับ เขาบอกว่า อยู่ห่างๆระเบิดไว้นะครับ คือทำให้นกเนี่ย ไปชนกับหมูใช่ไหมครับ เราก็ทำไงครับ ดูจากลักษณะแล้วเขาก็จะให้เดินนะครับ เดินไปข้างหน้านะครับ หนึ่งก้าวนะครับ ถ้าตรงไปก็โดนระเบิดแน่นอนครับ เราต้องหันนะครับ หัน เราเป็นนกนะครับ เราต้องหันซ้ายนะครับ แล้วก็ ตรงไปเลี้ยวขวาแล้วก็ไป ครับ ส่วนของช่องนี้นะครับ สีฟ้าเรียกว่าบล็อกนะครับหนึ่งบล็อกอาจจะมี code นะครับ โปรแกรมอยู่นะครับ พื้นที่ว่างๆนะครับ เป็นพื้นที่ทำงานนะครับเขาจะบอกว่าพื้นที่ทำงานเนี่ยของคุณนะครับ ใช้ไปแล้วหนึ่งบล็อกนะครับ คุณสามารถใช้ได้หกบล็อกนะครับ ห้ามเกินนะครับ ถ้าเกินนะครับ จะไม่ผ่านเป็นสีเขียวแบบนี้ จะเป็นสีเขียวอ่อนครับ สมมุติใช้ไปเจ็ดบล็อกแปดบล็อกนะครับตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะครับ ด่านที่หนึ่งนะครับ ไปข้างหน้านะครับลอง ลากนะครับมาต่อนะครับ เป็นเหมือนจิ๊กซอว์นะครับ แล้วลองเริ่มเล่นนะครับ นกนะก็ขยับมานะครับข้างหน้า หนึ่งครั้งนะครับหนึ่งก้าวนะครับ จากนั้นทำไงครับ ก็หัน ซ้ายนะครับ เราเป็นนกนะครับ หันซ้าย แล้วก็ตรงไปนะครับ ไปข้างหน้านะครับ สังเกตนะครับ เราวางไปแล้ว สี่บล็อกนะครับ ใช้ได้อีกสองบล็อกนะครับ แสดงเป็น code นะครับ code ภาษาโปรแกรมนะครับ move forward นะครับ ไปข้างหน้านะครับ turn left นะครับ อันนี้คือภาษาเขียนโปรแกรมนะครับ ภาษา Java นะครับ ต่อไปนะครับ ตรงไปข้างหน้าแล้วนะครับ หันขวาครับ แล้วก็ไปข้างหน้านะครับ ให้นักเรียน ดูจากภาพนะครับ แล้วก็จินตนาการนะครับ กระบวนการคิดนะครับ ใช้กระบวนการคิด แล้วก็ ลองเล่นใหม่ครับ นะครับ เขาบอกแสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณทำปริศนา ที่หนึ่งได้สำเร็จนะครับ ใช้ไปนะครับห้าบรรทัดนะครับ แสดง code ดูนะครับนี่ถ้าเราเขียนเป็นโปรแกรมนะครับ การตอบใช้บล็อกนะครับบล็อกแบบนี้จะช่วยให้นักเรียนนะครับ เขียนโปรแกรมได้ง่ายขึ้นนะครับ เขียนแบบบล็อกนะครับ จะป้องกันการผิดพลาดนะครับ ด่านที่สองครับ ให้ไปต่อนะครับสำหรับนักเรียนที่ไม่ผ่านไม่เป็นสีเขียวนะครับ ให้เล่นซ้ำนะครับ ไปต่อครับด่านที่สอง ด่านที่สองนะครับ ก็เขาบอกว่าให้พาเจ้านกขี้โม้นะครับ ให้ไปจัดการกับเจ้าหมูนั่นนะครับ หมูคือสีเขียวๆนะครับ ให้ด่านที่สองนะครับให้นักเรียนฝึกนะครับครูจะข้ามไปด่านที่สามนะครับ ด่านที่สามนะครับ ด่านที่สามนะครับจะมีคลิปนะครับมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กครับเจ้าของ Facebook นะครับ ซี อี โอ นะครับ ให้เรียนดูนะครับจบ หนึ่งนาทีนะครับสามสิบห้าวินาทีนะครับสมมติว่าดูจบแล้วนะครับ ด่านที่สามนะครับ เหมือนเดิมครับทำให้นกนะครับ ไปข้างหน้านะครับ ไปชนกับหมูนะครับหมูตัวสีเขียวนะครับ ทำไงนะครับ จะมีคำสั่งใหม่ขึ้นมานะครับ การทำซ้ำนะครับหรือลูปนะครับ ถ้าเราไปข้างหน้าห้าครั้งนะครับโดยไม่ใช้ลูปนะครับ อ่ะ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ทำไมนะครับ ถ้าเราไปเขียน code นะครับแสดง code ดูนะครับ เขียนโปรแกรมนะครับ ถ้าไปข้างหน้าห้าครั้งนะครับ เราก็เขียนไปใช้คำสั่งไป ห้าบรรทัดนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเขาบอกว่า ให้ไปข้างหน้า แสนครั้งนักเรียนก็ต้องเขียนเท่าไหร่ครับแสนครั้งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เราเลยต้องใช้ การทำซ้ำนะครับ เพื่อให้ code นะครับมันสั้นขึ้นนะครับ แล้วก็ง่ายนะครับ ตัวอย่างนะครับ ไปข้างหน้านะครับเราไปข้างหน้าใช่ไหมครับ ตัวอย่างข้อนี้นะครับ ทำซ้ำห้าครั้งนะครับเขากำหนดมานะครับ ถ้านักเรียนต้องการให้คำสั่งใดนะครับทำซ้ำนะครับ นักเรียนก็ลากบล็อกนั้นนะครับเข้าไปนะครับต่อจิ๊กซอว์นะครับข้างในนะครับ ระบุนะครับห้าครั้งก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับให้เดินไปข้างหน้าห้าครั้งนะครับ อลองเล่นดูครับ ไปต่อด่านต่อไปครับ ด่านนี้นะครับ ให้นักเรียนนะครับใช้คำสั่งนะครับเขาให้มานะครับทำซ้ำนะครับ ให้นกนะครับ ไปหา หมูนะครับไปชนหมูนะครับโดยให้ใช้บล็อกห้าบล็อกนะครับห้ามเกินนะครับ ข้อนี้นะครับให้นักเรียน ลองทำเองนะครับ ด่าน ที่เจ็ดนะครับด่านที่เจ็ดนะครับ จะมีคำสั่งใหม่ขึ้นมานะครับ เรียนดูคลิปนะครับสามสิบสี่วินาทีนะครับ คำสั่งใหม่นะครับ สีฟ้าๆนะครับ เหมือนเดิมครับ แต่เปลี่ยนตัวละครเป็นผึ้งน้อยนะครับ ให้นะครับผึ้งไปข้างหน้านะครับ โดยที่ไม่รู้ว่า ในก้อนเมฆเนี้ยนะครับมันคืออะไรนะครับ เขาบอกว่าใช้บล็อกนะครับคำสั่งใหม่ก็คือถ้าเป็น ภาษาเขียนโปรแกรมนะครับ ก็คือคำสั่ง if นะครับ if นะครับเพื่อตรวจสอบว่าในเมฆเนี้ยมันคืออะไรนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ทำให้ผึ้งไปข้างหน้าก่อนนะครับ กี่ครั้งนะครับ ทำซ้ำนะครับ ไปข้างหน้านะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ ลองใส่สามครั้งนะครับ สามครั้งนะครับ จากนั้นนะครับ เป็นคำสั่ง if นะครับ if นะครับ เขาบอกว่าถ้านะครับข้างในนี้นะครับก้อนเมฆเนี่ย ถ้าอยู่ ที่ดอกไม้นะครับ นะครับอยู่ที่ดอกไม้ให้ทำอะไรครับ มีอันเดียวนะครับก็คือเก็บน้ำหวานนะครับ เราไม่รู้นะครับว่าข้างในคืออะไรนะครับ อ้าวทีนี้นะครับลองเล่นดูครับ อ้าวนะครับ สำเร็จนะครับอ้าวไปต่อครับ อ่านะครับ ด่านที่แปดนะครับ จะให้นักเรียนทำเองนะครับ จะมีคำ บล็อกใหม่ขึ้นมานะครับ บล็อกนี้นะครับคือบล็อกอะไรนะครับ ต่างจาก ด่านที่เจ็ดยังไงครับ ด่านที่เจ็ดนะครับจะมี if นะครับ if ส่วนด่านที่แปดจะมี else นะครับเรียกว่า if else นะครับ อ่า if นะครับ ก็คือนะครับ ถ้าอยู่ ที่ดอกไม้นะครับให้ทำให้ทำอะไรนะครับเนี่ยอย่างเช่นเก็บน้ำหวานผลิตน้ำผึ้ง นะครับ แต่ถ้า สมมุตินะครับยกตัวอย่างนะครับ ให้เก็บน้ำหวานนะครับ ข้างในนะครับ แต่ถ้า ไม่เก็บล่ะนะครับ else นะครับ if else นะครับ ก็ให้ผลิตน้ำผึ้งนะครับ ถ้าอยู่ในดอกไม้ ให้เก็บน้ำหวานนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ให้ ไปผลิตน้ำผึ้งนะครับ if else นะครับ เดี๋ยวเราจะเรียน ภาคทฤษฎีนะครับในบทต่อไปนะครับ จากนั้นนะครับให้นักเรียนนะครับลองปฏิบัตินะครับลองทำให้ครบนะครับ ในบทที่สองนะครับเขาวงกตและผึ้งนะครับ ถ้าอยากรู้ความคืบหน้านะครับกดที่เพิ่มเติมนะครับกดเพิ่มเติมนะครับ อย่างบทที่สองนะครับมีอยู่เก้าด่านนะครับ ให้เรียนนะครับทำบทที่สองให้เสร็จนะครับ ครับแล้วก็จะสามารถสามารถดูความคืบหน้าของเราได้นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็มี แค่นี้นะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ